แล้วก็ วิธีการก็เราแค่ดันไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ใช้เชือกนะครับ รัดไปที่ต้นกล้วยนะครับ รัดไปอย่างนี้ครับขั้วของกล้วยเลยครับ เพื่อ กันลมนะครับ กันลมที่จะเข้ามานะครับ เวลาลมแรงนะครับ ไม้ไผ่นี้ก็ ช่วยได้นะครับไม้ไผ่นะครับผม เอาให้แน่นเลยนะครับ เนี่ยเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ใช้แค่ไม้ไผ่ ลำเดียวนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ยังอยู่ที่สวนต้นกล้าใบบุญฟาร์มนะครับ เป็นโคกหนองนานะครับ3 ไร่นะครับ วันนี้มา ผมจะพามาดูวิธีการ ค้ำต้นกล้วยนะครับเนี่ยกล้วยนี้ออก เครือ แล้วก็เป็นออกหวีเรียบร้อยแล้วครับจำนวน6หวีนะครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าต้นเตี้ยนะครับต้นนี้ต้นเตี้ย ผมจะพามา ดูวิธีการค้ำต้นกล้วยด้วยไม้ไผ่ลำเดียวนะครับผมเนี่ยครับผมก็มัดเชือกไว้แล้วครับ ประมาณนี้นะครับ บนและกลางครับ ส่วนด้านล่างนี้ผมจะเอาตรงกลางครับเพื่อน นี่ครับ แล้วก็ วิธีการก็เราแค่ดันไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ใช้เชือกนะครับ รัดไปที่ต้นกล้วยนะครับ รัดไปอย่างนี้ครับ ดันแค่นิดเดียวครับ ดันนิดเดียวนะครับผม แบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้นะครับ จะ2 รอบก็ได้ครับ แล้วก็ มามัดตรงแนวกลางนะครับ แบบนี้ มัดเป็นปมง่ายๆครับ เพื่อสะดวกแก่ เวลาเราแกะออกนะครับ จะได้ง่ายนะครับ ปมแบบนี้นะครับนี่ด้านล่างครับ เสร็จแล้วครับด้านล่างครับผม นี่ครับมาดูกันครับตัวนี้เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูด้านบนกันครับ ด้านบนตรงขั้วนะครับ ตรงขั้วที่เป็น กับหน่อ ตรงกล้วยนะครับ ตรงขั้วตรงนี้นะครับ ก็มัดเชือกเช่นกันนะครับ ผมใช้เชือกฟางนะครับเนี่ยเรามัดเลยครับ มัดให้ติดกับ ขั้วของกล้วยเลยครับ เพื่อ กันลมนะครับ กันลมที่จะเข้ามานะครับ เวลาลมแรงนะครับ ไม้ไผ่นี้ก็ ช่วยได้นะครับไม้ไผ่นะครับผม เอาให้แน่นเลยนะครับ เนี่ยเพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ใช้แค่ไม้ไผ่ ลำเดียวนะครับเนี่ยด้านบนผมก็มัดตรงขั้วนะครับ ตรงขั้วเลยนะครับขั้วกล้วย ครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ตรงกลางครับ มัดตรงกลางครับ แค่ไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่แค่ลำเดียวนะครับ ก็สามารถ ทำให้ต้นกล้วยแข็งแรงได้นะครับ นี่ครับกล้วย6 6 หวีนะครับ6 หวี นะครับ ต้นกล้วย6 หวี ที่ปลูกที่สวนนะครับที่สวนโคกหนองนา3 ไร่นะครับผมก็ วิธีการก็จะเป็นแบบนี้ครับนะครับเวลาเจอลมนะครับเจอลมเจอฝน นะครับเราก็จะช่วยป้องกันได้นะครับสำหรับกล้วยเขาจะไม่ล้มอันนี้คือโชคดีนะครับที่ต้นกล้วย ผมมีลักษณะที่ต้นเตี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นต้นสูงๆเนี่ยเราต้องใช้บันไดขึ้นไปมัดด้านบน อันนี้คือต้นเตี้ยนะครับเราก็สะดวกนะครับแล้วก็ยืนมัดได้เลยนะครับผม ส่วน ด้านล่างนะครับด้านล่างถ้าเป็นดินแข็งๆครับเราต้องหาไม้นะครับหรือว่าอะไรก็ได้ไปเป็นที่เจาะนะครับ ทุบลงไปแล้วจะเป็นรูส่วนถ้า เป็น ดินที่ชื้นนะครับเราก็สามารถปักลงไปได้เลยนะครับสันนี้ก็ เป็นวิธีการที่ง่ายๆนะครับสามารถเอาไปใช้ได้เลยครับเพื่อนๆนะครับผม ทีนี้ก็ แข็งแรงนะครับช่วยไม่ให้ต้นกล้วยเขาโยกแล้วก็ ไปตามลมนะครับเพราะว่ากล้วยนะครับ เวลาออกเครือมาจุดนี้จะมี น้ำหนักที่มากนะครับจะทำให้ต้นกล้วยโน้มลงมาแล้วก็หักได้นะครับแล้วก็นำไม้ไผ่แค่ลำเดียวนะครับมาใช้นะครับมาใช้ค้ำต้นกล้วยนะครับผม วันนี้ก็นำวิธีการดีๆอย่างนี้มาฝากเพื่อนๆนะครับผม แค่นี้ก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ